ผมก็จะมาแอบหนึ่งนะครับ ผมเข้ามาในเหมือนตัวของตึกที่ร้างอยู่นะครับ
9
ไม่รู้ว่าจะแอบตรงไหนได้บ้างนะครับตรงนี้ไหม
4 15นะฮะตอนนี้
โอ้ตรงนี้แคบจังเข้าได้ไหมเนี่ย
นับ 6 5ที่ผมหามาราว5 นาทีกว่าๆนะครับยังหาพี่ยังไม่เจอนะเนี่ยเฮ้ยบ้านนี้ก็ไม่มีเฮ้ยผมไปหาแล้วนะบ้านหลังนี้อ่ะไม่มีครับแต่เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ
ผมหนึ่งลองใจ Thailand ครับผม
แน่นอนครับเห็นผมอยู่กับหนึ่งน่าจะรู้เนาะเพราะวันนี้เราจะมาพิสูจน์อะไรกันดี
พิสูจน์ผีลักซ่อนพี่
น่ะเห็นไหมมากับหนึ่งก็ต้องเป็นเรื่องประมาณนี้
ผี
ไม่พ้นเรื่องนี้จริงจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกก็อย่างที่บอกที่แล้วอ่ะเพราะกลัวไงคือถ้าไปคนเดียวไม่กลัวว่ะแล้วหนึ่งมันกล้าก็เลยชวนหนึ่งมานะแล้ววันนี้ผีลักซ่อนคืออะไรลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
เรื่องสยองขวัญ ผีลักซ่อนผีคือมันมีเรื่องเล่าที่เขาลือๆนะครับมันจะเป็นเรื่องของกลุ่มเด็กที่ไปปิดตาซ่อนแอบกันแล้วก็ไปซ่อนแอบแล้วทีนี้เพื่อนไปหาแล้วหาไม่เจอแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ประมาณนี้มันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่จะเล่าให้เด็กฟังเพื่อไม่ให้เด็กเนี่ยออกไปเล่นอะไรถึงตอนกลางคืน
นี่พี่ก็เคยได้ยินอยู่เหมือนกันที่เขาบอกว่าอย่าเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนหรือตอนโพเพอะไรอย่างเงี้ยแต่ความเชื่อพี่ที่คิดมาแต่ต้นนะคิดว่ามันเป็นกุศโลบายมากกว่าว่าแบบเฮ้ยกลางคืนเนี่ยมันอย่าไปเล่นนะเพราะว่าอาจจะเจออันตรายบางทีเราไปซ่อนแล้วไปเหยียบตะปูหรือว่าอะไรที่มันมองไม่เห็นอย่างเงี้ยมันน่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะมันคือแบบคำพูดของคนโบราณมันอาจจะเคยมีคนเจออะไรก็ได้
ใช่ อืม
เนาะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะไปพิสูจน์กันว่าถ้าเราเล่นซ่อนแอบกลางคืนเนี่ยเราจะเจอกับอะไรหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมให้หนึ่งไปลองหา location มาแล้วได้ที่ไหนบ้าง
ได้แถวแถว จำไม่ได้
ไม่เป็นไร
ศรีนครได้แถวแถวศรีนครครับ
ศรีนครคนก็คงไม่รู้จักหรอกเพราะไม่ได้อยู่หาดใหญ่คือ
<laughs> มันอยู่ในหาดใหญ่
ผมก็ไม่ได้อยู่หาดใหญ่ไงหนึ่งเป็นคนหาดใหญ่เขาจะรู้ที่เยอะผมก็เลยให้หนึ่งหาที่ที่ว่าน่ากลัวน่ากลัวให้ยังไงเดี๋ยวเรา ไปที่นั้นเลยดีกว่า
โอเคครับ
ลองไปดูกันไป ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านร้างที่เราคิดว่าเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ต้องบอกเลยว่าสภาพบ้านนี้ผมไม่กล้าเข้ามากเลยพี่
นั่นเลยพี่มองจากข้างนอกอย่างน่ากลัวเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันดีกว่าไป
ไป
ล้างไว้น่าจะนานแล้วเหรอครับ
ผมว่าน่าจะเป็นสิบสิบปีแล้วแหละ ดูจากสภาพแล้วใจนะ
แต่ห้องมันก็เหมือนแบบล็อกไว้อยู่ ห้องนี้เปิดได้ไหม เข้าไปดูไหม มันเป็นห้องห้องหนึ่งเลยนะแต่ว่าไม่มีของอะไรอะ วันนี้ได้ไหม
4 5อุ้ย
เฮ้ยอะไร ตกใจ
แมลงบินก็โอ้ผมดังวี่วี่ตกใจ
พี่หลอนตรงนี้นี่ คล้ายๆกับรูปคนที่แบบไม่มีหัวแล้วก็
โอ้โห
แบบมันเลือนลางอะเชื่อไหม
เฮ้ยแต่ผม ไม่รู้นะพี่ไปเถอะ
4 5วันนี้เลย
4 5
ห้องถังน้ำรวมเหรอ
พี่มีกระจกด้วยเหรอพี่ นี่เวลาพี่ทำคลิปที่มีกระจกพี่ก็เอามาไว้เนี่ย ไม่กล้า
พี่มอบหมายให้หนึ่งมา ไม่ไหวว่ะโหดไป
โหดโหดมากบอกเลยพี่ว่าโคตรโหดเนี่ยต
ค่อนข้างเสี่ยง
รงนี้เสี่ยงมากเลยฮะดูจาก เห็นไหมครับไม้นี่คือ ผมว่า เราอย่าเข้าดีกว่าพี่
บอกเพราะว่าจะขา
ใช่ อันเลย
เนี่ยห้องเต็มไปหมดเลย ซ้ายขวา
พี่ส่องไปให้สุดเลย โอเค นี่ฮะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมเขาถึงปล่อยให้ล้างหรือว่ามันล้างเพราะอะไร
พี่ว่าตรงนี้แม่งน่ากลัวเกินว่ะถ้าเล่นซ่อนแอบตรงนี้แม่ง พี่ว่าพี่ไม่ไหวว่ะหนึ่งว่าไง
ผมก็ไม่ไหวพี่
ไม่ไหวนะ
จริงๆเรื่องด้วยแบบสภาพบ้านแล้ว
กลัวมากแต่พี่ว่าเดี๋ยวอนาคตเรามาสำรวจหลังนี้กัน
ได้
เราต้อง
เราก็มีคนให้พร้อมก่อนผมว่า
ชวนคนมาอีกไม่ใช่ <laughs> อยู่สองคนแม่งน่ากลัวเกิน
โอเคไปเดี๋ยวลงบันไดไปนะนี่ผมก็ไม่มั่นใจ บันไดเหมือนกันนะฮะ
หน้าต่างดิหน้าต่างยังไม่มีเลยเห็นไหม
เห็นไหมฮะ
สภาพฮะ ยังไม่มีหน้าต่างเลยเหลืออยู่บานสองบานเอง มันแบบน่าจะนานมากๆแล้วอ่ะเป็นน่าอย่างต่ำเป็น10 ปีนะคิดว่าเอางี้ดีกว่าช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้นะถ้ากดไลค์เยอะมากพอเดี๋ยวผมกับหนึ่งจะมาพิสูจน์แบบตัวเต็มเลย
โอเค
มาลองพิสูจน์
ให้ถึงกี่ไลค์ดีพี่
ไม่รู้อ่ะปกติเอาปกติ ได้ยินเสียงไหม
พี่บอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้แกล้งอะไรพี่นะ พี่เราว่า เราไปเถอะ
อย่าลืมนะถ้ากดไลค์เยอะพอเดี๋ยวเรามาพิสูจน์แบบตัวเต็มเลย
ครับผม ฮะ
เพราะว่าอย่างที่บอกตรงนี้ยังไม่ถึง 20%
ใช่ครับผมเรายังไม่ได้เข้าไปในโรงงานทอผ้านะอุ้ยแมงสาบ
ใช่ยังไม่ได้เข้าไปที่ส่วนใหญ่เลยตรงนี้แบบเป็นส่วนน้อยมากอ่ะเป็นไงมั่งออกมาแล้ว
โคตรโล่งเลยพี่
โอ้โหน่ากลัวมากอ่ะโอ้อย่างที่เห็นกันไปหนึ่ง แม่ง
โอ้ผมเข้านี่อึดอัดมากพี่รู้สึกแบบ
นี่เราไปอยู่กันสองคนแม่งไม่ไหวว่ะพี่ว่า
ไม่ไหว
ถ้าเราเล่นซ่อนแอบตรงนี้แม่งไม่รอดไม่รอดพี่ ไม่เอาพี่ไม่ไหว
ผมก็ไม่ไหวพี่คือผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีนะแต่พอผมเข้าไปดูในตัวบ้านแล้วโอ้โหไม่ไหวพี่
นั่นดิอย่างเพื่อนๆน่าจะเห็นกันนะครับในบ้านที่เมื่อกี้โอ้โหแม่งมันหลอนมากอ่ะ
คือมีอะไรแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยผมดุ้งแล้วเมื่อกี้
ผมดุ้งก็ดุ้งโอ้โหแบบเจอแมวด้วยนะ
อืมแมวจ้องจ้องหน้า
น่าสงสัยมากแมวมีเจ้าของ
ผมคิดว่ามีพวกแบบว่าคนที่เขาไร้บ้านอะไรเงี้ยมาอยู่ไงผมคิดว่าอาจจะเป็นแมวเขาแต่พอขึ้นไปเมื่อกี้ไม่มีนะ
ไม่มี
แล้วแมวมีเจ้าของมาจากไหน
ไม่รู้เหมือนกันไงแล้วสภาพบ้านไม่น่าจะมีคนอยู่เลยพี่ว่าแบบ
ใช่ไม่มีแม้แต่ไฟดวงเดียวอ่ะ
คนคงอยู่ไม่ได้ ใช่ไม่ไหวว่ะอันนี้เล่นซ่อนแอบไม่ไหวพี่ว่า
ผมยอมพี่
เรา ค่อยไปหาที่อื่นกันดีกว่านะ
ครับคือที่เราไม่กล้าเล่นอ่ะเพราะเรากลัวอันตรายด้วยแล้วเพราะคือพื้นไม้ข้างล่างมันมีการแบบผุพังเรากลัวว่าเหยียบปุ๊บแล้วมันจะพุบลงไป
ใช่ อย่างที่เห็นนะ เออ
ไม่คุ้มผมว่า
นั่นแหละลงไปนั่นก็ได้เฝ้าที่นี่ของจริงเลยอ่ะเออไม่เอาไปหาที่อื่นดีกว่าไปที่อื่นไป
ใช่ฮะ ไป
แล้วทีนี้เราก็อยู่ที่หน้าของเรียกว่าอะไรมันไม่เชิงเป็นบ้านร้างเนาะมันเป็นเหมือนแบบโชว์รูมร้างอู่ร้างอะไรสักอย่างไม่รู้นะคือเมื่อกี้ลองไปเดินมองๆไปแล้วก็
ครับผมน่ากลัวมาก
ใช่ก็น่ากลัวเหมือนกันมีที่ที่แบบน่าจะซ่อนได้หลายที่เลยเนาะ
ใช่ฮะเดี๋ยวใครเริ่มก่อนเลยพี่
ว่า ก็เดี๋ยวให้หนึ่งไปซ่อนก่อนก็ได้พี่จะหาก่อนใช่
ผมซ่อนก่อน แล้วพี่หา
ใช่กติกานะครับก็คือว่าเดี๋ยวหนึ่งไปซ่อนผมจะหาแต่ทีนี้คือตอนนี้ผมมีกล้องอยู่ทั้งหมด3ตัวที่เป็นกล้องตั้งอย่างนี้ครับตั้งอยู่ตามที่ต่างๆซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าหนึ่งจะไปอยู่ตรงไหนครับแต่ว่าแล้วก็ผมจะใช้กล้องอีกตัวหนึ่งคือกล้อง GoPro นี่ครับติดที่หัวให้เพื่อนๆเห็นไปพร้อมๆกับผมนะครับว่าผมไปหาหนึ่งตรงไหนบ้างแล้วจะเจอหรือเปล่าหนึ่งจะหายไปหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ครับ ขอวอนให้ไม่หาย <laughs> ผมอยากกลับไปลงคลิปต่อ
เขาคงไม่หายนะ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะนับตรงนี้แหละหน้ากล้องนี้แล้วให้หนึ่งเดินไปซ่อน
โอเคครับ โอเคครับผม
โอเค
ผมไปซ่อนเลย
ไปเลยเดี๋ยว
โอเคพี่ปิดตานะ
เดี๋ยวพี่นับถึงสัก50พอนะ
50โอเคพี่ปิดตาอย่าแอบมองนะพี่
50พอ พี่ก็หันหลังไม่เห็นอยู่แล้วหนึ่งไปซ่อนถึง50
โอเค
50แล้วพี่ไปนะ
เดี๋ยวพี่เห็นแต่โอเค
โอเคอ๋อนี่หนึ่งก็ไปแล้วนะครับเราผมนับ1ถึง50นะครับ 1
ตอนนี้ผมก็มาแอบใน
2 3 4
จุดที่
5
ผมว่ายากนะ
6 7
หายากมากเลยนะจุดนี้
8 9
ผมจะปิดไฟนะ
10
เดี๋ยวพี่ซี้
11 12
ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้พี่ซี้เริ่มหาแล้วหรือยังนะฮะ
3 4
ผมว่าน่าจะยังไม่ถึง
15 6 7
50นะครับ
18 9 20 21 22 23
ใน ที่ผมไปนั่งฟังมานะครับ
24
เกี่ยวกับผีลักซ่อนนะครับ
25 26
ก็คือ
27 28
คนที่หาเนี่ยจะถูกบังตานะครับเขาจะหาคนที่ซ่อนไม่เจอ
29 30 31
อันนี้ไม่รู้จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ
32 33
ตอนนี้ผมเข้ามาแอบใน
34 35
มันเป็นเหมือนแท้งอะไรสักอย่างนะฮะ
36 37 38
น่าจะเป็น
39
ที่เขาใส่น้ำนะครับ
40 41 42
น่าใช่ หรือว่าไม่ใช่วะ
43
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
44 45
แต่ที่รู้ตอนนี้ไม่รู้พี่ซี้จะเห็นผมไหม
46 47
ผมเปิดไฟ ผมจะปิดไฟดีกว่า
48 49 50โอเคครับครบ50แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องบนหัวผมตรงนี้นิดนึงนะครับ
เห็นแบบนี้ โอเค ผมเปิดได้แต่แบบว่าไฟแบบนี้นะฮะ สักนิดสักนิด
มาเดี๋ยวเราลองไปหาหนึ่งดูนะครับว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งกล้องตัวนี้อาจจะไม่เห็นครับดูกล้องที่หัวผมไปนะครับโอเคไปลุยกัน หนึ่งอยู่ไหนนะ ตรงนี้ผมเริ่ม เข้ามาในที่น่าจะเป็นอู่นะครับน่าจะเป็นอู่ อยู่นี่ไหม เหมือนเป็นแบบอู่ร้างนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีครับ แน่ ได้ยินเสียงแว่วๆแถวนี้ น่าจะอยู่แถวนี้นะหนึ่งนะ
ไม่รู้ว่าพี่เขาจะหาเจอไหมครับ ผมว่าน่าจะเสร็จแล้วแหละ น่าจะครบ50แล้วครับ พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่ เสียงตีนเสียงตีนเสียงเท้าครับเสียงเท้าเหมือนพี่เขาเดินมาแถวนี้ พี่เดินเลย พี่เดินมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหมืดจัง เฮ้ยทางตัน เอาใหม่ เมื่อกี้ผมแว่วๆแถวๆนี้อยู่แถวนี้แน่นอน เฮ้ยไม่อยู่เว้ย อ้าวไม่อยู่ เฮ้หนึ่งไปซ่อนที่ไหน ไม่เอานะหนึ่ง อย่าหายไปนะเว้ยหนึ่ง หนึ่ง โป้งหนึ่งเอ้ยโอ้เมื่อกี้แม่งดุ้งโอ้ โห
โอ้
แม่งซ่อนเก่งมากพี่วนตรงนู้นตั้งนานเพราะแรกพี่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
คือว่าตอนแรกพี่ได้ยินเสียงแก๊บแก๊บแถวนั้นไง
เอาจริงเหรอ
จริงพี่นึกว่าหนึ่งยังอยู่ตรงนั้นแน่นอน
โอ้ยผมมาซ่อนกับยุงเหรอเนี่ยโอ้โหยุงพี่โคตรเยอะ
ทุ่มทุนมาก มาออกมาโอ้โห หาเจอเว้ย โอ้ยใครนึกว่าหนึ่งจะหายไปซะแล้วโอ้โหพี่คือเพราะว่าเนี่ยตรงนู้นน่ะพี่ได้ยินเสียงจากตรงนู้นด้วยแบบแกร็บเหมือนคนเหยียบกิ่งไม้หัก
ครับ เอาจริงเหรอ
จริงพี่นึกว่าหนึ่งไงแต่ก็คงไม่ใช่หรอกก็คงเป็นแบบเสียงอะไรจากต้นไม้หล่นลงมาต้นไม้หักอะไรอย่างเงี้ย พอพี่ได้ยินเสียงพี่ก็ปักใจเชื่ออยู่ตรงนั้นไงค้นตั้งนานดูค้นทั่วเลยอ้าว
ไม่มีใช่ไหม ผมแอบตรงนี้นะ
ไม่มี
พี่ส่องไฟเลย
ตรงนี้ครับที่หนึ่งซ่อนครับ
เนี่ย ข้างหลัง <laughs> เนียนนะเหรอเนียนมากเลย
<laughs> มา กลับไปที่กล้องก่อนไปที่กล้อง นี่นะผมก็หาหนึ่งเจอแล้วครับโอ้หาโคตรยากอ่ะ มาต่อไปเดี๋ยวหนึ่งจะเป็นคนหาบ้างเนาะสับกันโอเคมาเดี๋ยวเปลี่ยนอุปกรณ์กันก่อนนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะไปซ่อนแล้วครับหนึ่งมาหาดูว่าหาเจอไหม
โอเค เสร็จมัน
เดี๋ยวพี่ไปซ่อนบนหลังคาเลย
หลังคา
หลับตาหลับตาหลับตานับเดี๋ยวเห็น
โอเคฮะตาโอ เคนับ 1 2 3
ตอนนี้ผมก็จะมาแอบหนึ่งนะครับผมเข้ามาในเหมือนตัวของ
5 7
ตึกที่ร้างอยู่นะครับ
9 10
ซึ่งแบบเนี่ยที่มันก็แบบ
11 12 13 14 15 16
ไม่รู้ว่าจะแอบตรงไหนได้บ้างนะครับ มันมีที่ค่อนข้าง
17
น้อยนะครับ
8 9 20 21 22 23 24 25 26
เดี๋ยวให้ทั่วก่อนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เป็นห้องน้ำ
27 28
ตรงนี้เป็นแบบ
29 30
ไม่รู้ครับก็ทะลุออกข้างนอกได้
31 32 33 34 35 36 37 38 39
โอ้ เดี๋ยวผมหาที่แอบ
40 41
ก่อนนะครับ
42 43
นี่ตรงนี้ดีกว่า
5 47 48 49 50
ตรงนี้ไหม
นะฮะตอนนี้
โอ้ตรงนี้แคบจังเข้าได้ไหม
นับ 50
ผมจะแอบหนึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
แล้วนะครับแล้วผมรู้แล้วว่าพี่ซี้อยู่ตรงไหนนะฮะเพราะว่าผมได้ยินเสียงเมื่อกี้ แก๊กนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหากันเลยครับผมว่าพี่ซี้ตรงไหน ผมว่าอยู่ในบ้านหลังนั้นนะฮะข้างหลังฮะ เนี่ย ผมว่าหลังนี้เลยฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย โหดีนะ ไม่เห็นเมื่อกี้ หรือว่าจะอยู่หลังต้นไม้ ไม่มี <laughs> พี่ซี้อยู่ไหน พี่ซี้อยู่ตรงไหน โอ้โห มีกล่องโฟมด้วยใครมากินข้าวตรงนี้เนี่ย ในห้องน้ำหรือเปล่านี่โอ้โหห้องน้ำโคตรเก่า เฮ้ยไม่มีว่ะ เฮ้ย พี่ซี้หาย ไม่มี เฮ้ยไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้วบ้านหลังไหนเนี่ย เฮ้ยผมได้ยินเสียงแก๊กจากในบ้านหลังนี้นะฮะเมื่อกี้แต่ไม่มีครับ อยู่ไหนวะ งั้นไปดูอีกบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วกัน บ้านหลังนี้โล่งนะฮะไม่มีแน่นอนฮะ ไม่มีอะไรเลยฮะ ตอนนี้นะครับผมหาพี่ซี้ไม่เจอนะฮะไม่รู้ว่าพี่ซี้อยู่ตรงไหนครับพี่ซี้หลบเก่งมากเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะลองไปหาแถวๆฝั่งนู้นดูนะครับ หรือว่าในนี้วะ เฮ้ยพี่ซี้หายจริงว่ะ พี่ซี้ไหนวะ ในนี่เหรอ ที่ผมหลบเมื่อกี้เหรอ เฮ้ยไม่มี เฮ้ยพี่ซี้อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยในบ้านหลังนี้ก็ไม่มีนะครับผมเข้าไปดู เฮ้ยแล้วพี่อยู่ไหนวะ เดี๋ยวตรงนี้ที่ อันนี้เป็นที่สุดท้ายนะครับที่ผมจะเข้าไปดู
คือเหมือนเมื่อกี้ผมแอบอยู่นอกตัวบ้านนะครับหนึ่งเลยมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามไปใกล้ๆหนึ่งเพื่อไปแปะหนึ่งนะครับผมจะได้ชนะเกมนี้นะครับ
พี่ซี้อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยที่ผมหามาราว5 นาทีกว่าๆนะครับ ยังหาพี่ยังไม่เจอแล้วเนี่ยเฮ้ยบ้านนี้ก็ไม่มี เฮ้ยผมไปหาแล้วนะบ้านหลังนี้อ่ะ ไม่มีครับ แต่เฮ้ยตรงนี้ โอ้โห เฮ้ยผมหาพี่บ้านหลังนี้ทำไมไม่เจออ่ะ
นี่ส่งไปนู่นนู่น
นี่ตรงนี้เมื่อกี้ผมเข้าไปหาแล้วนะ
พี่
พี่อะไรไหนอ่ะ โอ้ตกใจเลย เนี่ยผมเข้าตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีพี่
พี่ออกไปข้างนอกนู่น
พี่ออกข้างนอกเหรอตรงนี้เหรอ
นู่นออกไปแล้วอยู่ทางขวานู่นหลบอยู่
ตรงนี้เลยเหรอจริงเหรอ
เออ แล้วพอหนึ่งมาก็มึงออกไปพี่ก็ไปหลบหลบรอจะแปะ
โอ้โห
ว่าแล้วก็มาจริงแปะเลย
อันนี้คือผมแพ้ใช่ไหมพี่
แพ้ดิสองที
โอ้โห โดนแปะโอ้โห
โอ้ โอเคครับก็เรียบร้อยผ่านพ้นไปแล้วกับการเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนหรือที่เขาเรียกกันว่าอะไรนะ
ฮะ ลักซ่อนนะปิดตาลักซ่อน
ลักซ่อนเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างหนึ่ง
ตกใจดิพี่เมื่อกี้พี่แปะทางผมจะดุ้งเลยตอนแรกผมเข้าไปหาไม่มีผมก็คิดว่าเออพี่คงจะไปหลบแบบว่าแถวที่ผมไปอยู่เมื่อกี้ไง
เออ
ผมก็เลยไปหาฝั่งนู้นก็ไม่มี
แล้วคือใจคิดไหมว่าแบบเฮ้ยพี่ซี้มันหายไปหรือเปล่าเหมือนที่เขาพูดกันไหม
เออตอนแรกผมคิดว่าพี่หายแล้ว
ตอนแรกพี่ก็เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะพี่ได้ยินเสียงมาจากฝั่งขวามือของพี่ตอนเขาไปหนึ่งไปอยู่ฝั่งซ้ายทั้งนั้น
อืม
พี่ก็นึกว่าอยู่ตรงนู้นแล้วเอ้าแล้วไม่เจอหนึ่งเลยหาทุกซอกทุกมุมเอ้าสรุปมาอยู่อีกที่หนึ่งทั้งนั้นเออ
คือตอนแรกอะที่ผมปิดตาใช่ไหมผมได้ยินแล้วพี่เสียงแก๊กในบ้านนี้แน่นอนผมก็เลยเข้าไปหาไงพี่เข้าไปหาก่อนหลังแรกเลย
เออ
แล้วไปเอ้าพี่ซี้หายไปไหนไม่มี
พี่แอบหลบแบบไปข้างนอกของหลังบ้านเลยไม่เห็น
นี่พี่ซี้โปรมากเลยครับในการปิดตาลักซ่อนเนี่ยโอ้โหตอนเด็กๆนี่พี่เซียนไหมเรื่องนี้
เออ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ละตอนสมัยเด็กๆไม่
พี่ <laughs> พี่หลบพุทเก่ง
ได้เก่งแค่ลักซ่อนนะลักหลับก็เก่งนะเว้ย
หลักๆโอ้
<laughs> อย่ามานอนใกล้พี่นะหนึ่งนะ
โอเคพี่
<laughs> โอเคเพราะฉะนั้นผมก็ขอสรุปเลยนะครับว่าถ้าเราเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนจะเจอผีลักซ่อนนั้น ว่าไง
ไม่เป็นความจริงไม่สรุปดีกว่าพี่
ใช่ครับอย่างที่ผมในทุกๆคลิปครับเราจะไม่สรุปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผีทั้งหมดเลยครับ
ใช่ฮะเพราะมันเป็น
ถึงมันจะเป็นรายการพิสูจน์แต่มันก็จะไม่สรุปนะครับ
ครับผมเพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ใช่ก็บางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อเราไม่ขอฟันธงสรุปแล้วกันเอาว่าดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการดูกันเองแล้วกันนะครับ
แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้อย่างนึงครับสำหรับเด็กๆที่อยากจะทำแบบพวกเรานะ
ครับ
อยากจะปิดตาลักซ่อนมันอันตรายนะผมว่า
ใช่ครับ
ไหนจะเจอพวกถ้าเรามาแบบตามที่มันรกๆอย่างเงี้ยอาจจะเจองูแมงสาบตะขาบอะไรได้นะครับ
ใช่ เนี่ยแค่ตรงนี้ข้างในก็มีเศษแก้วเศษกระจกเศษกระเบื้องเยอะแยะมากมายซึ่งมันอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ
อืม ใช่เราเหมือนเราพลาดล้มอย่างเงี้ยเสียบเราโอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ยังไงใครที่จะมาทำตามขอเตือนนะครับอย่าครับอย่าเด็ดขาดนะครับ
ครับ อย่าเลยนะโดยเฉพาะน้องๆนะครับเพราะว่าช่องพี่น้องๆดูเยอะมาก
ใช่ ใช่ครับ
นะครับอย่าเด็ดขาดเลยนะครับ
<laughs> ครับผมดูเอาสนุกกับพวกเราก็พอครับ
ครับผม
และนอกจากนี้นะครับอยากให้พวกเราสองคนไปพิสูจน์ผีหรือทำ
เด็กแว้นพี่เด็กแว้น
ตกใจ นอกจากนี้นะครับอยากให้ พวกเราสองคนไปพิสูจน์ผีหรือทำเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกไว้เลยครับ
ครับผมคอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะครับ
แนะนำเข้ามาเยอะๆเลยครับผมกับหนึ่งนี่ชอบมากเรื่องอย่างนี้ยังไงจะไปทำมันตลอดเลยเจออะไรที่น่าสนใจจะไปทำแน่นอนตามไปทำตามที่เพื่อนๆบอกเลยครับสุดท้ายนี้ครับก็อย่าลืมกด
ใช่ฮะ
subscribe ที่ช่องของผมนะครับ555 Infinity ครับและช่องของหนึ่งครับ
ลองใจ Thailand ครับผม
ลองใจ Thailand ทำอะไรเนี่ย
ลองใจทดสอบสังคมไหมพี่ ทดสอบสังคมว่าสมัยนี้สังคมเราเป็นยังไง
ตามชื่อเลย
เป็นการอะไรนะตีแผ่สังคมว่างั้นเถอะ
ทำมาหลายตอนแล้วเนาะ
ใช่ฮะ
ใครที่ยังไม่เคยดูห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับทดสอบสังคมของลองใจ Thailand นะครับเข้าไปกดดูได้ครับผมให้ลิงก์ไว้ใต้นี้แล้วก็ที่ท้ายคลิปครับ
ครับ
เดี๋ยวกดดูเลยครับสำหรับวันนี้การพิสูจน์การเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนก็มีเท่านี้นะครับวันนี้ผมกับหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
จงจำเอาไว้ให้ดีนะครับ
สิ่งที่คุณรู้จะบอกคนอื่นไม่จริงเท่ากับเห็นด้วยตาตัวเองครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ต้องพูดพี่ต้องพูด
ฮะ อ๋อพี่เหรอโอเคโอเคโอเคครับ
แต่ก็นั่นแหละครับตามนั้นโอเคครับบ๊ายบาย
ครับผม บ๊ายบายครับผม
เจอกันคลิปหน้า
อย่านะครับน้องๆอย่ามานะครับอันตรายเหล็กเสียบเข้าทะลุหัวใจ
ไปกลับบ้าน
เฮ้ยพี่ลืมกล้องเลย
เอา
โอเค
ดูห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับทดสอบสังคม
สังคม แล้วน่าจะมีขาตั้งไฟอะ
ก็ถือไว้อย่างเงี้ยแหละ ถือไว้แหละ
โปรเฟสดิชอบสุดๆเมื่อกี้